เพชรพารวยสวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้สุคนครับผม เมื่อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนา ของปู่โคราช วันจันทร์ที่ยี่สิบห้ากันยายนสองห้าหกหก เมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบสอง ลาวพัฒนาสามตัวบนออกเจ็ดศูนย์หก ล่างออกสี่เจ็ด ของปู่โคราชให้บนบัดลงล่าง ส่วนเลขวิ่งหกกับเข่าอยู่ บนวิ่งลูดหกกับเข่าเลขมันออกศูนย์หกกับเข่าเลขวิ่งลูดเข่าเนาะพี่น้อง ล่างกับว่าเข่า ส่วนเจ็ดสี่นี่ปูให้บนบัดลงล่าง เลขล่างมันออกสี่เจ็ดเนาะพี่น้องเนี่ย ของปูนี่เป็นเจ็ดสี่ให้บน บัดลงล่าง ส่วนล่างกับว่าเข่าล่างกับมีแต่แปดสี่เก้าสี่บ่เข่า แต่เลขวิ่งลูดหกนี่เข่าอยู่พี่น้อง เลขมันออกศูนย์หก วันจันทร์ ยี่สิบห้า หกหก ลาว ปู่โคราช บนวิ่งลูด คู่ศูนย์เจ็ด ยี่สิบสอง บนวิ่งลูดสี่ บนวิ่งรูด บนวิ่งรูดสี่ ส่วนจับคู่ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า ส่วนตัวเน้น ศูนย์สี่ สองสี่ หนึ่งสี่ ล่าง ล่างวิ่งรูด ศูนย์ ล่างวิ่งรูดศูนย์ ส่วนจับคู่ เก้าสอง ศูนย์สอง หนึ่งสอง เก้าสาม เก้าสาม ศูนย์สาม หนึ่งสาม บนก็หกคู่ล่างก็หกคู่ ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สอง อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ลาวพัฒนาปู่โคราช วันจันทร์ที่ยี่สิบห้ากันยายนสองห้าหกหก บนปูให้วิ่งลูดซี จับคู่ก็มี ศูนย์สี่หนึ่งสี่ สองสี่ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้า เน้นติดสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่ เน้นสามคู่อันนี้คือบน ส่วนล่างก็วิ่งรูดศูนย์ จับคู่เก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองเก้าสาม ศูนย์สามหนึ่งสาม ส่วนตัวเน้นก็ศูนย์สองศูนย์สามนะพี่น้องเด้อ เน้นสองคู่สองหาง ตัวปูบ่เน้นก็พิจารณาเบิ่ง อ่ะขอบบุญขอบคุณ ปู่โคราชที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ให้พี่น้องเฮาโชคโชคมันมันเรื่อยๆแห่งทุกผู้ทุกคน วันจันทร์ที่ยี่สิบห้ากันยายนสองห้าหกหก สองทุ่มครึ่ง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยคลิปหน้าพ้อกันไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม